ปัญหาของคันนี้คือลูกค้าบอกมันนุ่มนะ แต่ขับไม่ได้เลยครับ สวัสดีครับ วันนี้พาพบกับ Mitsubishi Triton นะครับ คันนี้ลูกค้าอย่างที่บอกเลยครับเขาเซ็ตช่วงล่างมานุ่มมาก โช้คใส่มาแล้วเป็น Profender หน้าหลังนะครับ ปรับ 8 รีวามาแล้วด้วย เซ็ตมาให้นุ่มเลย สปริงหน้าก็เป็นออสซี่จัดมานุ่มเลยครับ นุ่มจริงๆ แต่ใช้งานจริงไม่ได้เลยครับ ด้านหน้านะครับ อย่างที่บอกลูกค้าล้อเดิมครับ เปลี่ยนยางมาแล้วเป็น Toyota ตัว AT ครับ มีอันอัปเกรดจานเบรกนะครับ เป็น TRW XSP เป็นแบบเซาะร่องนะครับ ก็เป็นจานเบรกยอดนิยมนะ ทางเราก็มีจำหน่ายครับ โช้คนะครับเป็น Profender ตัวปรับ 8 ครับ แล้วก็จับกับสปริงออสซี่สีเขียวๆ และลูกค้าก็ปรับอยู่เบอร์1เลยครับ รีวาลนุ่มแล้วปรับ 1 ด้วย ส่วนด้านหลังนะครับก็เช่นกัน ลูกค้าก็ใช้โช้คนะครับจาก Profender ตัว Sub Tank นะครับ ปรับ 8 ปรับ 8 แล้วก็อย่างเดิมครับ ปรับเบอร์ 1 ส่วนแหนบนะครับเป็นแหนบเดิม แต่ลูกค้ามีการเสริมตัวสปริงด้านบนแหนบอีกตัวนึงครับ ประมาณนี้สำหรับด้านหลังครับ นุ่มจริงครับ ตอนผม test รถนะครับ ก่อนที่จะเอาเข้าติดตั้งก็คือนุ่มเลย วันนี้ลูกค้าติดตั้งนะครับ เป็นตัว Z-Link นะครับ รุ่น Ball Joint สีดำแบบเชื่อม โจทย์เขานะครับบอกผมมาคือเขาชอบความนุ่มตอนนี้นะ นุ่มมากๆเขาชอบเลย แต่มันเข้าโค้งไม่ดี เลี้ยวไม่ดีย้วยยุบยาบครับ อยากนุ่มเหมือนเดิม แต่แก้การที่บอกมาได้ไหมผมบอกถ้างั้น ต้องรุ่น Ball Joint เท่านั้นครับ ลูกค้าบอกถ้างั้นโอเคครับ จัดไปเลยรุ่น Ball Joint เมื่อติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวไปลอง test กัน สำหรับคันนี้นะครับ ความสูงเดิมเพิ่มเติมคือช่วงล่างที่นุ่มมาก แต่ว่านิ่งด้วย ก่อนหน้านี้อาจจะไม่นิ่งเท่านี้นะ ถามลูกค้าว่าเป็นไงบ้าง หลังติดตั้งลูกค้าบอกนุ่มขึ้นกว่าเดิมครับ จังหวะคอสะพานหรือลูดหลุมเล็กๆ smooth ขึ้นเข้าโค้งไม่โยนย้วยเหมือนก่อนติดครับ บอกแล้ว Z-Link นุ่มได้นิ่งด้วย